อยู่แต่นำปลา
ครับ สวัสดีครับพี่น้องเด้อ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้บ่าวบรรณ์
อยู่นำไก่บ่เนี่ย
เอาเป็ดเทศมาพี่น้อง
ไก่บ่
มัน
อยู่ได้
อยู่นำไก่นำเป็ด ไอ้เป็ดไข่นี่แหละครับ
พอดีซื้อเป็ดเทศมา
โอ้
มาเลี้ยง อ๋อ ใส่กับไก่พี่น้อง
อันนี้ไก่เอาขายวะครับ
ครับ เลี้ยงไก่ขายเนาะพี่น้อง
อ๋อ นี่
ซื้อมาห้าตัวพี่น้อง นี่ตัวแม่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ตัวผู้
ไป ไป
อยู่บ้านใหม่เด้อ อยู่กับยาย มันสิไข่แล้วแม่นบ่
สองตัว
ครับ ตัวผู้สองตัว
ได้สมาชิกมาใหม่พี่น้อง ห้าตัวเนาะ
เป็ดไข่
เป็นเป็ดเทศเนาะพี่น้องเนาะ
เป็ดกาบครับ
เป็ดเทศ เป็ดเทศ
ผมเลี้ยงหลายเป็ดกาบ
ยายว่าอยากเลี้ยงเป็ดเทศเด้ เพิ่นว่า เอาเลี้ยงก็เลี้ยง นี่หามาให้เลี้ยงห้าตัว เป็นตัวผู้สอง ตัวแม่สาม ดากต้นแล้วพี่น้อง ดากย้อนดากต้นแล้ว ใกล้สิออกแล้ว มาเบิ่งว่า ติดตามเบิ่งว่ามันสิออกแม่แพร่ลูกหลายปานใด เป็นเป็ดเทศพันธุ์บ้านเฮาล่ะพี่น้อง พอดีบ่าวบรรณ์ได้ผักมาหลายเนาะ ได้ผักมาจากตลาดนัดหลายกะ ไก่มันกินบ่ทันพี่น้อง ได้มามื้อละสองเข่งสามเข่งเนี่ย มาใหม่ครับ สมาชิกใหม่ ไก่ก็กำลังออกแม่แพร่ลูก พุ่น ออกคือพุ่น พุ่นพี่น้อง ตื่นสมาชิกใหม่อะพี่น้อง มาจากไหนเนาะปฏิวาที่เนาะ ไม่อยากอาหารกูละเนาะปฏิวาที่เนาะ มึงพี่น้องมันตื่นเพิ่นมึง มันตื่นสมาชิกใหม่เบิ่งเด้อพี่น้อง ไม่ยกพี่น้อง ตื่นสถานที่อยู่ ไงตัวผู้นี่ว่ามันตัวก็ไป3 โลบ่นี่ เป็ดเทพบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เป็ดเทพสะเบิ่งเด้อพี่น้องติดตามมึงเด้อว่ามันสิออกลูก หลายปานใด มันสิออกแม่แพร่ลูกหลายปานใดเร็วๆนี่ครับมันก็ค้ำไข่แล้วไหมพี่น้อง มันไข่แล้ว แม่ไอ้คนมาส่งว่ามันสิไข่แล้วมันใกล้สิไข่แล้วนะอยู่บ้านสองตัวมันไข่แล้วคุณว่า ติดตามมึงเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามมึงติดตามมึงติดตามมึงเป็ดเทพคุ้มนี่พี่น้องว่ามันที่ออกแม่แพร่ลูกหลายปานใด ครับคลิปนี้เนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบรรณ์แน่ คลิปหน้ายังพ้อกันไหมครับ สวัสดีครับ พี่น้องเอาต้นนี้ ท่านมาบอกบ่าวบรรณ์นี่นะครับ ต้นนี้ มันเป็นหน่วยต้นติดดินเลยเป็นหน่วย